สวัสดีค่ะ กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีความรู้สาระดีๆมาฝาก มาติดตามกันเลยนะคะ การบันทึกนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน อาร์ หนึ่ง ผ่านระบบ KTB Corporate Online มีขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่น เรามาทราบความหมายของรายได้แผ่นดินกันก่อนนะคะ รายได้แผ่นดินหมายความว่า เงินทั้งปวงที่หน่วยงานของรัฐจัดเก็บ หรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ หรือจากนิติกรรมหรือนิติเหตุ และกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง และกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ บัญญัติไม่ให้หน่วยงานของรัฐนั้นนำไปใช้จ่ายหรือหักไว้เพื่อการใดๆ เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ เมื่อส่วนราชการได้รับเงินรายได้แผ่นดินที่เป็นรายได้ของหน่วยงานตนเอง โดยรับเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ เช่น รับผ่าน อี ดี ซี หรือสแกน คิว อาร์ Code จากนั้นบันทึกการรับเงิน โดยบันทึกนสศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร อาร์ เอ ผ่านระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย เดบิต เงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์หนึ่ง เครดิต รายได้ประเภทนั้นๆ รหัสบัญชีแยกประเภทขึ้นต้นด้วย สี่ ทั้งนี้ให้ระบุรหัสรายได้จำนวน สาม หลัก ระบุรหัสบัญชีแยกประเภทจำนวน สิบ หลัก โดยระบุให้สอดคล้องกับรหัสรายได้และรหัสแหล่งของเงิน โดยให้ปฏิบัติตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุดที่ กคศูนย์สี่ศูนย์เก้าจุดสอง ทับวเจ็ดสี่ ลงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องการปฏิบัติเกี่ยวกับระบบรับและนำเงินส่งคลังในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส และหนังสือกรมบัญชีกลางที่ กคศูนย์สี่หนึ่งสี่จุดสาม ทับวสามหกสอง ลงวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องแนวปฏิบัติในการบันทึกรายการนำเงินส่งคลังของส่วนราชการผ่านระบบ KTB Corporate Online ต่อไปมาเริ่มขั้นตอนที่สองกันเลยนะคะ บันทึกการนำส่งเงิน อาร์ หนึ่ง ผ่านระบบ KTB Corporate Online โดยการบันทึกรายการนี้จะเกิดขาบัญชีดังนี้ เดบิต พักเงินนำส่ง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง เครดิต เงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง รหัสบัญชีแยกประเภท หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หกศูนย์หนึ่ง โดยมีวิธีการบันทึกดังนี้ เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิตโกลอิง ดอท เค ที บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ให้ระบุรหัส Company ไอ ดี User ไอ ดี และ Password แล้วคลิก Login เพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว คลิก Pay In เพื่อบันทึกรายการนำส่งเงินรายได้แผ่นดิน อาร์ หนึ่ง จากนั้นให้กรอกรายละเอียดข้อมูลให้ครบทุกช่อง โดยเฉพาะช่อง รหัสรายได้ ให้ระบุ สาม หลักตามว เจ็ดสี่ และในช่องการอ้างอิง ให้ระบุตามรูปแบบคือ R บวก ปีงบประมาณ พศ บวก Running Number ให้ครบ สิบ หลัก เมื่อข้อมูลถูกต้อง คลิก Submit และคลิก Confirm หากต้องการบันทึกรายการต่อไป ให้คลิก More Transaction เมื่อบันทึกนำส่ง อาร์ หนึ่ง เสร็จแล้ว แจ้ง Company Authorizer เพื่อทำการอนุมัติรายการต่อไป ก็จะเสร็จขั้นตอนของการบันทึกนำส่ง อาร์ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะนำความรู้สาระดีๆมาฝาก ให้ทุกท่านติดตาม อย่าลืมติดตามกันนะคะ